สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคน แม่บุญหลายฟืมทองเด้อค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดวัดแล้วที่จังหวัดอุดรค่ะ มาทำบุญตักบาตรช่วงนี้ก็รอ พระเพิ่นออกมาพระสงฆ์เพิ่นออกมา รับบาตรค่ะ ตอนนี้กำลังยืนรออยู่จ้ะก็ยังทันได้ฮอดเวลา ขอเก็บคลิปภาพงามๆค่ะ มาฝากทุกท่านทุกคนนะคะเบิ้งค่ะ บรรยากาศช่วงยามเช้าๆค่ะ สวยงามค่ะค่ะนี่อยู่บริเวณนอกวัดค่ะ เบิ้งจ้า มาฮอดแล้วค่ะ ถึงเวลาก็จะได้ใส่บาตรร่วมอนุโมทนาบุญนำกันเด้อค่ะ เบิ้งค่ะ พี่น้องมีฮอดนกค่ะ เบิ้งค่ะ บรรยากาศโอ้ยสุดยอดเลยค่ะ งามมากค่ะค่ะ ดวงตะเวนกำลังจะขึ้นค่ะพวนค่ะเบิ้งค่ะ นี่คืออยู่นอกวัดค่ะด้านทั้งพุ่นคือด้านในค่ะ ตอนนี้รอใส่บาตรก่อนจ้า